ที่จังหวัดสตูลค่ะ ไปดูกิจกรรมย่ำโคลนดอนหอยหลอดกันคุณผู้ชม ปีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาประลองการยอนหอยหลอด บรรยากาศจะเป็นอย่างไรต้องไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ชาวสตูลรอคอยนะคะ กับเทศกาลยอนหอยหลอดค่ะ ที่เนรมิตหาดบ้านหัวหินตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลแห่งนี้ให้กลายเป็นสนามแข่งขันค่ะ มีชาวบ้านทั้งชายทั้งหญิงนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างให้ความสนใจค่ะ มาเป็นอาสาสมัครในการล่าหอยหลอดตามแบบฉบับวิถีชีวิตของชาวละงูเลยแล้วค่ะ โดยทุกคนนะคะ พร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปรับอุปกรณ์ที่เขากำหนดไว้ นั่นก็คือมีปูนขาวแล้วก็ทางมะพร้าวในปริมาณที่เท่ากันทุกคน รวมไปถึงกระป๋องด้วย จากนั้นก็คอยค่ะ คอยจนน้ำมันลด แล้วก็เดินลงไปที่ชายหาดเพื่อไปหายอนหอยนั่นเอง ด้วยการใช้ไม้ทางมะพร้าวค่ะ แต้มด้วยปูนกินหมากนี่แหละค่ะ เมื่อเห็นรูนะคะที่มีมูลหอยอยู่ตรงปากรูเนี่ยก็เริ่มแหย่ได้เลยนะ แหย่หรือว่ายอนก็ได้ภาษาใต้นะคะ เป็นคำกริยาก็หมายถึงแหย่เข้าไปได้ทันทีแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยต้องคอยจับจ้องตัวหอยนะคะ ไม่ให้หลบกลับไปในหลุมค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานตื่นเต้นให้มือใหม่ที่หัดล่าหอยเป็นอย่างมาก คุณผู้ชมค่ะกิจกรรมนี้นะเขามาประลองกันเนี่ยเขาใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ ในการออกไปยอนหอยนี่แหละค่ะแล้วก็นำกลับมาที่จุดลงทะเบียนเพื่อชั่งน้ำหนักหาผู้ชนะใครได้มากนี่นะคะ ก็เป็นผู้ชนะไป รางวัลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาแข่งกันเลยแบบนี้ รางวัลที่หนึ่งได้รับเงินรางวัล สองพัน บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรด้วยนะคะ และรางวัลที่สองค่ะ รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท รางวัลที่สามรับไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะ มีสามรางวัลด้วยกันนะคะส่วนคนที่ไม่ได้รับรางวัลนะคะ ก็สามารถนำหอยหลอดที่หามาได้เนี่ยไปขายให้แก่ผู้จัดงานที่จะรับซื้อทั้งหมดเลยนะคะ ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เพื่อนำหอยหลอดเหล่านี้ค่ะไปเป็นวัตถุดิบในการแข่งขัน แล้วก็แปรรูปเป็นเมนูหอยหลอดด้วย สำหรับงานเทศกาลยอนหอยหลอดนะคะ จัดขึ้นโดยอบต.ละงูค่ะ ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วหลังว่างเว้นมา สอง ปีจากโควิดนี่นะคะและสำหรับการออกล่าหาหอยหลอดของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลเนี่ยก็จะมีความพิเศษเลยคุณผู้ชมเห็นไหม ในตะกร้าค่ะ เพราะว่าหอยหลอดที่นี่เนี่ยตัวมันจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วถ้าใครได้ชิมไปแล้วเนี่ยติดใจ เพราะว่าเนื้อมันจะหวาน และจะมีปริมาณมากในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงมีนาคมของทุกปี นับว่าเป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืน แล้วก็สร้างรายได้ได้ดีอีกทางหนึ่งเป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคุณผู้ชม กิจกรรมประลองการโยนหอยหลอดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ